นะครับ คันนี้น่าจะยังไม่เคยไลฟ์เนาะ คันนี้เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกนะครับผมสำหรับ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับผมตัวนี้ บอกว่าราคาย่อมเยามากๆเดี๋ยวเราจะมีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถเก๋งปีใหม่ไม่น้อยราคาถูกเดี๋ยวมีอีกหลายคันเลยนะครับผม ให้ แฟนเพจของไอคานะครับคอยติดตามไว้ได้เลยนะครับผม มาครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผม MITSUBISHI ATTRAGE นะครับผมตัวนี้เป็นรถปี 2013 นะครับผม ล้อใหม่ยางใหม่สุดสวยเลยนะครับกิ๊บๆเลยนะครับผมล้อเป็นลายคล้ายๆลาย ก้านนะครับผมแบบใยแมงมุมอย่างนี้นะครับผม ตัวแก๊ปหลังนะครับเป็นสีดำนะครับเอาไว้ตัดกับชุดแต่งนั่นเองนะครับผมเพราะว่ากระจังหน้าเขาทำมาเป็นสีดำนะครับคันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะแถมติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะครับผมตัวนี้ฟิล์มยังใสอยู่เลยนะครับผม ท่านใดที่เข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพจไอคาของเรานะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับผมของดีราคาถูกนั่นเองนะครับผมรถปี 2013 นะครับยังไม่พอนะครับเข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับผม มา เรามาดูภายในกันต่อนะครับผม นิ่มๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม MITSUBISHI ATTRAGE นะครับผม เลขไมล์ 137,000 กิโลนะครับผมแผ่นกล้อง ครบจบแบบนี้นะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมฝากเอาไว้พิจารณาด้วยนะครับ สวย ครบ จบเลยนะครับผมคันนี้ กับราคาเพียง 235,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวให้น้องแอดมินนะครับผมปักหมุดให้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ
เป็นจริงช่างโหดร้ายเขาทำดีกลับได้ร้ายยิ่งย้ำให้ฉันต้องเจ็บเหมือนเดิ
คันนี้เหมือนจะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผม รถเพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็แต่ว่าเราโพสต์ลงขายไปแล้วนะครับผม รอคิวล้างอยู่นะครับผม เดี๋ยวต้องขอให้ทีมงานนะครับเดี๋ยวช่วยกันแชร์หน่อยนะครับผม มีโทรศัพท์อีกเครื่องมาด้วยปะ ไม่ได้เอามา เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผม พามาดูห้องเครื่องก่อนนะครับผม เส้นเดิมนะครับผม เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับผม สติกเกอร์มก.อยู่ครบนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับรับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับผม กับราคาเพียง 235,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะแถม ไฟตัดหมอกตรงรุ่นให้ด้วยนะครับผม แถมไฟตัดหมอกให้นะครับผมแล้วก็พร้อมกับเช็คระยะเข้าศูนย์นะครับผม น้ำมันเต็มถังน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เดี๋ยวผมจัดการถ่ายให้หมดเลยนะครับเพราะว่าเลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 กว่ากิโลนะครับผมมันจะถึงดิวถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับเดี๋ยวทางไอคาจัดให้นะครับผม เดี๋ยวขอพามาดู ช่วงด้านท้ายด้วยนะครับผม ดูนะครับ หลุมยางอะไหล่เดิมๆเลยนะครับ อาร์คเดิมทุกอย่างนะครับ อาร์คเดิมนะครับผม ฝาโปร่งเดิมอาร์คเดิมหมดนะครับตะเข็บเดิมนะครับซอกเดิมอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะจะมีรอยคราบเปื้อนนิดนึงนะครับ ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับยางกู๊ดเยียร์ ปี 2020 เลยนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กใหม่ด้วยนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหานะครับผม สาย Honda นะครับผม Honda Jazz เราเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยท่านใดที่สนใจนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับผมหรือว่าทักเพจไอคามาก็ได้นะครับถ้าใจร้อนนะครับผม โอเคนะครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวทีมงานเก็บรถกันต่อนะครับแล้วก็ฝากสำหรับเจ้า Mitsubishi ATTRAGE ไว้พิจารณากันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจของเราด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแคมเปญดีๆกับโปรโมชั่นดีๆนะครับผมคอยมานำเสนอลูกค้าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าเพิ่งปิดไลฟ์เดี๋ยวให้มาดูนี่ก่อนนะครับโปรโมชั่นที่เราแถมป้ายประมูลให้ลูกค้ายังไม่ได้ปิดไลฟ์ใช่ไหมครับ โปรโมชั่นที่เราแถมป้ายประมูลให้ลูกค้า เราพูดจริงทำจริงนะครับผมคันนี้จัดส่งพิษณุโลกนะครับลูกค้าจบเงินสดไปนะครับสำหรับ Mazda BT50 Pro นะครับผมตัวนี้เป็น cab High Riser นะครับผม Open Cab High Riser นะครับ แถมป้ายประมูลนะครับ9933ครับเลขนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับผมเราจะมีอัลบั้มของเลขนะครับ10 กว่าเลขให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับท่านใดที่อยากได้รถกระบะแคปหรือว่าตอนเดียวจากทางไอคานะครับผมรีบเข้ามาดูได้เลยนะครับผม สุดสวยเลยนะครับคันนี้พร้อมโปรโมชั่นยางใหม่4เส้นด้วยนะครับผมยางเป็นยางของ GT Radial นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดินทางไปส่งลูกค้าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โอเคนะครับฝากไปด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวให้ดูนะครับวันนี้เรามาไลฟ์แอทธาจกันนะครับเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดูทีหลังนะครับจะงงว่าวันนี้ไลฟ์อะไรปิดไลฟ์ไปแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นแอทธาจนะครับผมปี 2013 นะครับตัว GLX นะครับกับราคาเพียง 235,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาปิดกล้องหน้ารถก็ได้ครับ ลูกค้าจะได้เห็นนะครับ สวยๆเลย